สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่น Facebook นะครับแล้วอยากจะทำการลบรายชื่อเพื่อนออกครั้งละหลายๆคนนะครับ แล้วก็เพื่อนเหล่านั้นเนี่ยนะครับ ยังไม่มีการปฏิสัมพันธ์กับเราสักเท่าไหร่นะครับ หรือว่าไม่มีการโต้ตอบอะไรเลยเนี่ยครับ เรามีวิธีการลบเพื่อนเหล่านี้นะครับ ครั้งละหลายๆคนนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ วิธีการจะทำยังไงครับ ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นครับให้เราเข้าไปที่ Facebook นะครับ แตะเข้าไปเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าฟีดเนาะนะครับ จากนั้นให้เรามาเลือกที่รูปตัวเรานะครับ ตรงนี้นะคำว่าเมนูตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปเลยครับ จากนั้นก็แตะไปที่รูปโปรไฟล์ของเราอีกทีนึงนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ แตะไปเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาครับ ให้มาเลือกที่คำว่าดูเพื่อนทั้งหมดนะครับ ตรงนี้แตะไปเลยครับ จากนั้นนะครับให้มาเลือกที่คำว่าจัดการนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาเลือกที่เมนูนี้ครับ โต้ตอบด้วยน้อยที่สุดนะครับแตะไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเลือกรายชื่อเพื่อนนะครับที่ ไม่มีการปฏิสัมพันธ์กับเราหรือว่า มีการโต้ตอบน้อยที่สุดนะครับ โดยการ กดแบบนี้ครับ เลิกเป็นเพื่อนแบบนี้นะครับ ก็กดเลิกเป็นเพื่อนนะครับ หรือว่า เพื่อนๆอยากจะลบครั้งละหลายๆคนนะครับ ก็มาเลือกที่คำนี้ครับ เลือกหลายคนนะครับ แตะไปเลยนะครับ จากนั้นก็ ติ๊กนะครับ ถูกแบบนี้นะครับ หลัง รายชื่อเพื่อน คนนั้นนะครับ ที่เราอยากจะทำการลบเพื่อนออกนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็มาเลือกตรงนี้ครับ เลิกเป็นเพื่อนนะครับ แตะไปเลยนะครับ จากนั้นเขาก็จะให้เรายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ แตะไปที่คำว่าเลิกเป็นเพื่อนนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าคุณยังไม่ได้เลิกเป็นเพื่อนอะไรพวกนี้นะครับ ลองอ่านดูนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ ทำการลบรายชื่อเพื่อนที่มีการตอบโต้ด้วยน้อยที่สุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับใครนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทำการลบรายชื่อเพื่อนครั้งละหลายๆคนนะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ